สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ใหม่มีเมนูเป็นของว่างนะครับสไตล์ง่ายๆซึ่งมีชื่อเรียกว่าจุ๋ยก๊วยหรือว่าขนมถ้วยจีนโบราณนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งคือขนมด่างนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับอัตราส่วนผสมและวิธีการทำขนมจุ๋ยก๊วยหรือขนมถ้วยจีนโบราณกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมของขนมจุ๋ยก๊วยหรือว่าขนมถ้วยจีนโบราณจะประกอบไปด้วย3ส่วนคือส่วนตัวแป้งส่วนตัวไส้ และก็น้ำจิ้มราดตัวแป้งจะประกอบไปด้วยน้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้า น้ำปูนใส แป้งเท้ายายม่อม แป้งมัน และเกลือป่นต่อไปเดี๋ยวจะไปดูส่วนผสมของตัวไส้กันนะครับ สำหรับส่วนผสมของไส้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหัวไชโป๊หวานสับละเอียดสามารถเปลี่ยนเป็นหัวไชโป๊เค็มก็ได้ กระเทียมสับ น้ำมันพืช เกลือป่น น้ำตาลทรายขาว พริกไทยป่น ซีอิ๊วดำ และซีอิ๊วขาวเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูส่วนผสมของน้ำราดกันนะครับ สำหรับส่วนผสมของน้ำราดนะครับจะประกอบไปด้วยน้ำเปล่า ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทรายขาว น้ำส้มสายชู และเกลือป่น สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำขนมจุ๋ยก๊วยหรือว่าขนมถ้วยจีนโบราณให้เราเตรียมอ่างผสมนะครับแล้วก็ใส่ตัวแป้งข้าวเจ้าลงไปก่อน ตามด้วยแป้งเท้านะครับแป้งเท้ายายม่อม แป้งมันครับ คลุกเคล้านะครับด้วยตะกร้อมือหรือว่ามือก็ได้ ให้แป้งพอเข้ากันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆใส่น้ำเปล่าลงไป ค่อยๆนวดนะครับให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันและคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นขนมไทยหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับอย่างชื่ออย่างที่บอกก็คือขนมถ้วยจีนโบราณเนี่ยมันเป็นขนมเป็นอาหารว่างนะครับมาจากของกลุ่มชนชาวจีนชาวแต้จิ๋วนั่นเองในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมเจ๊กก็ได้แต่คนไทยจะเรียกขนมด่างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนผสมของ เนื้อแป้งนี่นะครับเขาจะใส่ตัวน้ำปูนใส หรือว่าตัวเบกกิ้งโซดาเพื่อเพิ่มความเป็นด่างในเนื้อแป้งหรือความเป็นเบสในเนื้อแป้งนั่นเองหรือเบสนะครับทำให้เนื้อแป้งเนี่ยมันมีความกรอบมีความแข็งในแบบธรรมชาติคนไทยจึงเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมด่างนะครับ หลังจากที่ตัวเนื้อแป้งนี่นะครับมันเริ่มเข้ากันแล้วเป็นละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับก็ใส่น้ำเปล่าเนี่ยนะครับที่เรามีเนี่ยนะครับจนหมด นะครับ ข้างต้นที่บอกมันจะต้องมีน้ำปูนใสด้วยใส่น้ำปูนใสประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไป ตัวแป้งนะครับมันสามารถทำได้2ลักษณะก็คือว่า2สีอย่างสีขาวตัวนี้ที่ใหม่ใส่ก็คือเป็นตัวน้ำปูนใสนะครับแล้วก็ใช้ตัวน้ำเปล่าในการนวดแป้ง ในการผสมแป้งนะครับถ้าเป็นสีเขียวใช้ตัวแป้งเดียวกันแต่เปลี่ยนจากตัวน้ำปูนใสนะครับเป็นตัวเบกกิ้งโซดาแล้วตัวน้ำเปล่าเป็นน้ำใบเตยคั้นเท่านั้นเอง หลังจากที่เราใส่ ของเหลวทุกอย่างครบหมดแล้วสุดท้ายครับเกลือป่นเพื่อช่วยชูรสชาติเนื้อแป้งให้ดีมากยิ่งขึ้น เราจะทำการหมักแป้งนะครับไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงหรือถ้ายิ่งทิ้งไว้1คืนจะยิ่งดีมากเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เกิดการบุ๋มของเนื้อแป้งและทำให้เนื้อแป้งหนักดีขึ้นในระหว่างที่เรานำมานึ่งอีกวันหนึ่งนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวใหม่ก็จะหมักแป้งไว้ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงก็ได้เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวไส้ของขนมถ้วยจีนโบราณกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราตั้งกระทะแล้วก็เปิดไฟพอกระทะเริ่มร้อนเนี่ยนะครับใส่น้ำมันพืชไปสัก2ช้อนโต๊ะอันนี้สำหรับทำไส้นะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับให้ใส่ตัวกระเทียมที่เราสับหรือว่าบดไว้นี่นะครับ ใส่สักประมาณครึ่งถ้วยก็ได้นะครับ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมพอสมควรนะครับ ตัวไส้ตัวนี้นะครับมันจะใช้ตัวของหัวไชโป๊เค็มหรือว่าหวานก็ได้ถ้าเราใช้หัวไชโป๊เค็มนะครับนำมาล้างน้ำก่อน สัก 2-3 น้ำแล้วก็สับให้ละเอียดแล้วก็ลดปริมาณเกลือนะครับที่ใส่ในส่วนผสมของไส้ออกแต่ถ้าใช้หัวไชโป๊หวานเนี่ยก็แค่นำมาสับให้ละเอียดแล้วก็เพิ่มความเค็มโดยใช้เกลือป่นเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมนะครับหรือว่าผัดให้กระเทียมเนี่ยมันเริ่มหอมเล็กน้อยแล้วก็ ออกเป็นสีเกรียมนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยใส่ตัวหัวไชโป๊ต่อ ตอนนี้ก็เริ่มใสขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับตัวกระเทียมก็เริ่มได้แล้ว นะครับให้เราใส่ตัวหัวไชโป๊ที่เราตวงไว้ลงไป ผัดให้พอเข้ากันนะครับ เวลาเราผัดเนี่ยให้เราเลือกใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟที่แรงเนี่ยส่วนผสมก็จะไหม้เร็ว ยิ่งเราตอนปรุงแล้วนะครับก็ต้องหรี่ไฟให้อ่อนลงหน่อย พอหัวไชโป๊นะครับกับกระเทียมเริ่มเข้ากันแล้ว นะครับ ให้เราใส่ตัวซีอิ๊วดำลงไป เดี๋ยวนี้มี2ชนิดนะครับสามารถเลือกใช้ได้ทั้งซีอิ๊วดำ เพียวๆแล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน อันนี้ช่วยเรื่องของกลิ่นแล้วก็สีนะครับ ค่อยๆผัดนะครับ พอตัวซีอิ๊วดำเนี่ยนะครับ เริ่ม เข้าที่นะครับหรือว่าเริ่มเข้าในส่วนผสมของตัวหัวไชโป๊แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เราใส่ตัวซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ สัก1ช้อนโต๊ะก่อน ตัวไส้ของขนมถ้วยจีนโบราณหรือว่าจุ๋ยก๊วยนะครับทำง่ายไม่ยากนะครับแต่ว่า ต้องให้ส่วนผสมแล้วเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็หอมเครื่องปรุงนะครับ ที่สำคัญต้องไม่แฉะแห้งกำลังดี พอตัวซีอิ๊วขาวเนี่ยนะครับละลายเสร็จแล้วตามด้วยตัวน้ำตาลทรายขาว เกลือป่นนะครับ เพื่อชูรสนะครับ แล้วก็พริกไทยขาวป่น ผัดจนพอเข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ จะนำตัวส่วนผสมไส้เนี่ยพักไว้แล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดหน้าของจุ๋ยก๊วยกันครับ สำหรับขั้นตอนการทำน้ำราดของขนมถ้วยจีนโบราณหรือว่าจุ๋ยก๊วยนะครับก็ไม่ยากเลยคือว่าให้เราเตรียมหม้อหรือว่ากระทะเทฟลอนแบบนี้ก็ได้นะครับเปิดไฟพอกระทะเริ่มร้อน นำน้ำเปล่านะครับใส่ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว ซีอิ๊วดำนะครับ หรือดำหวานก็ได้ น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือป่นนะครับ ช่วยชูรสชาติอีกเช่นเคย เราก็จะเคี่ยวนะครับจนตัวน้ำของน้ำราดจุ๋ยก๊วยเนี่ยเขาเดือดแล้วก็งวดมีความเหนียวเดี๋ยวก็จะยกลงไว้เสิร์ฟคู่กับตัวแป้งแล้วก็ตัวไส้ครับ หลังจากที่เรานะครับเคี่ยวตัวน้ำราดของขนมจุ๋ยก๊วยหรือว่าขนมถ้วยจีนโบราณเนี่ยนะครับพอละลายเนี่ยมันจะได้ลักษณะแบบนี้ คือ ก็จะเหนียวแต่ไม่ได้เหนียวเท่ากับน้ำเชื่อมนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตัวแป้งกันครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวแป้งของตัวขนมจุ๋ยก๊วยกันนะครับก็คือว่าให้เราเปิดน้ำในลังถึงให้เดือดแล้วก็นำตัวถ้วยจีบหรือว่าถ้วยตะไลนี้นะครับไปนึ่งพอให้ถ้วยร้อนสักประมาณ 2-3 นาที ในระหว่างนั้นเราก็ต้องคอยคนแป้งตลอดนี่คือแป้งสีขาวนะครับแล้วก็ตัวแป้งสีเขียวที่ใหม่ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับสีเขียวเนี่ยก็คือมาจากน้ำใบเตย เบกกิ้งโซดานะครับที่แทนผงฟู ส่วนตัวของสีขาวนี่นะครับก็จะเป็นแป้งที่ผสมจาก น้ำปูนใสซึ่งให้ชื่อเป็นขนมด่างเหมือนกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนคนแป้งนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการหยอดแนะนำว่าให้เราหากาเล็กๆหรือว่าตัว ถ้วยตวงของเหลวก็ได้นะครับเพื่อเวลาหยอดเนี่ยจะได้ไม่หกเวลาหยอดก็คือเราจะหยอดเกือบเต็มขอบของภาชนะ หลังจากที่ตัว พิมพ์นะครับหรือว่าตัวถ้วยเนี่ยเริ่มร้อนแล้ว ให้เราเปิดฝานะครับ แล้วก็หรี่ไฟลงนิดนึง ค่อยๆหยอดนะครับตัวแป้งลง ตัวน้ำจะต้องเดือดตลอดเวลานะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยแป้งมันจะไม่เกิดความบุ๋มลง นะครับ ในขณะที่เราหยอดนะครับก่อนที่จะทำการปิดฝาเนี่ย ให้เราช่วยเช็ดฝาของหม้อนึ่งหรือว่าลังถึงทุกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหยดลงไป เราใช้เวลานะครับในการนึ่งตัวแป้งนี่นะครับสักประมาณไม่เกิน10นาทีครับกับน้ำที่เดือดจัดครับ หลังจากผ่านพ้นไปแล้วนะครับประมาณสัก10นาทีเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของขนมจุ๋ยก๊วยกันครับ เห็นไหมครับว่าขนมเนี่ยจะเริ่มมีรอยบุ๋ม นะครับแล้วก็ เต็มถ้วยขนมมันจะมีความน่ารับประทานมากกว่าที่ขนมจมลงไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวของขนมเนี่ยนะครับไปหล่อในน้ำเย็นไว้ในถาดอย่างนี้พอเย็นลงแล้วนะครับเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลมเล็กๆแคะออกนะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟกับตัวหน้าของขนม แล้วก็ตัวน้ำจิ้มราดนะครับ หลังจากที่เราได้หน้าตานะครับของตัวขนมจุ๋ยก๊วยหรือว่าขนมถ้วยโบราณนะครับก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ให้เรานำมาแช่น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติในถาดนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการแคะออกมาจากพิมพ์วิธีแคะครับง่ายๆให้เราใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับหรือว่าไม้แหลมเล็กๆจุ่มน้ำแล้วก็ เอาปลายแหลมลงไปที่ปากขอบนะครับแล้วก็หมุนให้ได้รอบหนึ่งแล้วก็ช้อนตัวแป้งออกมานะครับแล้วก็วางไว้ด้านบน นี้นะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการรับประทานจุ๋ยก๊วยหรือว่าตัวขนมถ้วยโบราณเนี่ยนะครับ ให้เรานำตัวไส้ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับที่เป็นหัวไชโป๊เค็มหรือว่าหัวไชโป๊หวานที่ผัดไว้ มาตักใส่แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มหวานอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใหม่ขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv สวัสดีครับ